สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 289 Lady Channel ที่ดินครบวงจรนะคะ วันนี้แอบอู้มานั่งใต้ต้นมะม่วงคุณผู้ชมบรรยากาศดี ลมพัดเบาๆเนาะแดดแรงมากเลยข้างนอกอ่ะเดี๋ยววันนี้ฟิล์มอยู่ที่ตำบลนางบวชนะคะอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี พามาชมสวนมะม่วงขนาด7ไร่60ตารางวานะคะสวนนี้เนี่ยก็คืออย่างที่เห็นเลยเนาะ มีมาเป็นมะม่วงพันน้ำดอกไม้เบอร์4มีจำนวนนะคะประมาณ500กว่าต้นเลยนะคะแล้วก็คือภายในสวนเนี่ยเขาทำระบบน้ำไว้อย่างดีเลยนะคุณผู้ชมมีทั้งระบบน้ำประปาเนาะน้ำบาดาลแถมด้านหน้าแปลงเนี่ยก็คือยังมีคลองน้ำขนาดใหญ่ด้วยนะคะจุดที่เรายืนอยู่เนี้ยคุณผู้ชมมันจะเป็นลักษณะเหมือนมีน้ำล้อมรอบเลยนะคะน้ำด้านหน้าเนี่ยเขาจะรับน้ำมาจากแม่น้ำท่าจีนเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องการขาดแคลนน้ำเลยน้ำทั้งอุปโภคบริโภคเนี่ยมีพร้อมเลยนอกจากจะมีสวนมะม่วงแล้วนะคะภายในบริเวณเนี่ยยังมีบ้านพักด้วยนะสำหรับคุณผู้ชมที่มาดูแลสวนแล้วอยากจะหาที่พักผ่อนเนี่ยก็คือมีบ้านหนึ่งหลังมี1ห้องนอน1ห้องน้ำแถมมีแอร์ให้ด้วยนะไม่ใช่ธรรมดานะส่วนนี้ระบบไฟฟ้าประปาเนี่ยคือครบเลยพร้อมอยู่นะคะ ล้อมรั้วไว้อย่างดีทั้งหมด4ด้านเลยนะคุณผู้ชมแปลงนี้นะจะติดถนนสาธารณะ2ด้านนะคะก็คือเป็นถนนคอนกรีตทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยด้านหน้าติดถนนเนี่ยกว้างประมาณ50เมตรความลึกประมาณ200เมตรด้านหลังนะคะที่ติดถนนสาธารณะเนี่ยก็คือหน้ากว้างประมาณ60เมตรรูปทรงแปลงที่ดินจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราขึ้นภาพให้คุณผู้ชมดูนะข้อดีอีกอย่างหนึ่งของสวนนี้นะคะก็คือว่าเขาไม่มีร่องน้ำเพราะฉะนั้นมันจะง่ายต่อการเก็บเกี่ยวเก็บผลผลิตนะก็คือ สามารถเนี่ยเอารถเข็นเนี่ยคือเข้ามาเก็บได้เลยและที่สำคัญเขามีการตัดแต่งกิ่งดูแลอย่างดีนะลำต้นเนี่ยเขามีการควบคุมความสูงด้วยเพื่อไม่ให้ลำบากเนาะตอนที่เก็บผลผลิตนะคะสามารถใช้คนเนี่ยได้ไม่ต้องจ้างแรงงานเยอะคุณผู้ชมถ้าเกิดทำเองเนี่ยคือสามารถเก็บได้เลยใครที่ไม่มีประสบการณ์ในการทำสวนนะคะสวนนี้เนี่ยเขาวางระบบไว้อย่างดีคุณผู้ชมแค่มาต่อยอดมาดูแลเพิ่มเติมนะอันเนี้ยเขาดูแลเนี่ยในเรื่องของการ ใส่ปุ๋ยนะคะเร่งรากเร่งดอกนะเร่งช่อเนี่ยก็คือดูแลให้มันออกตามฤดูหรือนอกฤดูเนี่ยก็คืออันนี้คือทำตลอดทั้งปีมีคนดูแลนะคะนอกจากจะมีสวนมะม่วงแล้วนะบริเวณรอบๆเนี่ยยังมีพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ก็คือปลูกไว้รอบๆด้านเลยเนาะแปลงนี้นะอยู่ไม่ไกลจากสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะลงมาจากถนนเส้นหลักนะคะเส้น3032สิงห์บุรีสุพรรณบุรีเนี่ย เป็นถนนลาดยางนะตรงนั้นน่ะแค่ประมาณ 2 กิโลกว่าๆเท่านั้นเองเนาะเซเว่นก็อยู่ทางด้านหน้าเลยประมาณ 2 กิโลครึ่ง แล้วก็อยู่ห่างจากตัวอำเภอเดิมบางนางบวชนะคะ ประมาณ 11 กิโล อยู่ห่างจากตัวเมืองสุพรรณประมาณ 50 โล ถ้าคุณผู้ชมอยู่ที่กรุงเทพปักหมุดที่ดอนเมืองนะคะ ประมาณ 140 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ ถ้าคุณผู้ชมอยากทราบว่าแปลงที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างจากคุณผู้ชมหรือเปล่านะ ให้ปักหมุดมาที่วัดเขาดินอยู่ที่ตำบลเขาดินอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากวัดเนี่ยประมาณ 2 กิโลเท่านั้นเองนะ แปลงนี้ฟิล์มย้ำขนาดกันอีกรอบหนึ่งนะคะ7ไร่60 ตารางวานะ อยู่ที่ตำบลนางบวชอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี ราคายกแปลงอยู่ที่3,500,000 บาทเท่านั้นเอง สามารถต่อยอดได้เลยใครกำลังมองหาที่ดินนะ พร้อมกับสวนมะม่วงแบบนี้ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ ที่เบอร์ 0805635394 หรือคุณผู้ชมจะลองนัดเข้ามาชมก่อนก็ได้ บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ